สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำผานไถนะครับ คุณภาพจาก ซี เอ็ม ที นะครับ วันนี้แนะนำสามรุ่นทีเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สี่คูณยี่สิบสี่ นะฮะ ซี เอ็ม ที นะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ผานไถคุณภาพครับ ต้องยกให้ ซี เอ็ม ที นะครับ ขนาด สี่คูณยี่สิบสี่ ใบโบรอนนะครับ แข็งแรงทนทาน จาก ซี เอ็ม ที นะครับ ราคาเพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวถัดมาก็ เป็น ซี เอ็ม ที สาม ยี่สิบสี่ นิ้วครับ ตัวนี้ ราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ นะครับ ตัวนี้จะอุ้มดินได้ดีมากเลยครับ เป็น เป็นตัวพิเศษนะฮะ จะมีแค่ขนาดของ สามยี่สิบสี่ นะครับ นี่ครับ มันจะโค้งเขาเนี่ยฮะ จะอุ้มดินดีกว่านะครับ แต่ชอบเขาลึกนี่ฮะ ตัวนี้แนะนำเลยครับ ถัดมาก็ เป็น ซี เอ็ม ที ครับ สี่คูณยี่สิบหก นิ้วครับ สำหรับ ซีรีส์ M นะครับ ขึ้นไปนะครับ เอ็ม ยู เอ็ม ยู ห้าห้า หกศูนย์ หกสอง เจ็ดศูนย์ ได้หมดครับ ซีรีส์ M ขึ้นไปนะครับ ขนาดใหญ่ครับตัวนี้ ขานใหญ่นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แนะนำไว้สามรุ่นนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์แปดห้าหกห้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกแปด นะครับ ส.รุ่งเรืองแทรกเตอร์ สายทองวัฒนากำแพงเพชรนะครับ ขอบคุณมากครับ